เอาไปแง่อะไรค่ะ มัดใจอยาก
สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้พาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องไปพี่น้องไปหาหน่อไม้นำกันนี่ก็ไปโอ้เฮ็ดได้สิได้ขวมได้บาดนี้น้ำเต็มเลยขวมน้ำพี่น้องบาดนี้ไปแบบใดบาดนี้ไปกับเอื้อยกับน้องสาวพี่น้องเพิ่นย่างก่อนมื้อนี้ก็แดดเนาะพี่น้องเนาะแดดมื้อนี้ผัดบ่ได้เกี่ยวข้าวเพราะว่าข้าวสุกเกี่ยวแล้วแล้วพี่น้องข้าวสุกบ่หลายสองสามไร่มันบ่ทันได้สุกก็เลยมาหาหน่อไม้มาแกงตอนเที่ยงๆย่างลุยน้ำไปเลยบาดนี้น้ำในไหนาก็ยังค้างอยู่พี่น้องเอ้ยปีนี้มีแต่ผู้เกี่ยวเขาลุยน้ำเนาะพี่น้องดอกอันนี้ดอกอีเอื้องเพิ่นว่าหักกินแกงหน่อไม้ได้ไปเผาไฟเผาไฟกินแกงหน่อไม้แต่ว่ามันแก่แล้วบ่เอาพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวลาวลูกชาวนาเนาะพี่น้องเนาะตอนสวยๆไปหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วมาหาหน่อไม้กับน้องสาวกับเอื้อยอาจจะบ่ได้เห็นอันนั้นปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นมือกล้องเองอืมนี่ก็เป็นนาเหือเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาหาหัวอยู่หน้านั่นแหละพี่น้องหมุนป่าพี่น้องบัดนี้หมุนป่าหาหน่อไม้หน่อไม้ก็ก้อนหน่อไม้โจดได้นี่เนาะยังน้อย
เลิศ
เป็นมือกล่องพี่น้องมัน
อ่ะเนาะ
ให้เห็นแต่ในงามเนาะพี่น้องแหนงมันหน่อไม้กับหน่อไม้โจด
อืม นกที่ใส่
เห็นต้นบักกะทินพี่น้องพวกเอาบ่ได้มันอยู่กลางน้ำหวย ต้นบักกะทินมันมาเกิดเองมัน แดดมันนี่พี่น้อง มันนี่แดดกะถือกับผู้เกี่ยวเขา หมุนป่าหมุนก้อนน้ำไม้พี่น้อง สบายดีอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม สองสาราโลกสานามาพบกันคือเก่าพี่น้อง ที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุขุสุคน หมุนก้อนน้ำไม้พี่น้องผมมีแม่มันเกาะ มือนี่เนาะยามนี่มัน เป็นแหนงเป็นเหี่ยวเป็นแหนงหน่อย แนวนี้เนาะพี่น้องแหนงหน่อไม้ แหนงงามๆ เพราะว่ายามนี่มันเป็นแหนงเป็นเหี่ยวเบิดเลย ยามเกี่ยวข้าว เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง แหนงหน่อย อืมแหนงงาม แหนงหน่อไม้งาม มีเยอะ ปะ ขึ้นสูงเลยงาม ทำไมขึ้นสูง
ปอดผ่าน
แดดเนาะมันนี่ แดดกระเดียกระเดาะ ได้พอแกงยัง เบิ่ง ใบยัง
ใบอันนี้ ใบอันนั้น ถั่วนก
ไปแกงหน่อไม้นะหน่อไม้ก็อยากอืดพี่น้องเอ้ย จะได้น้อยๆเสียนมันบ่แม่นแนงสามเสียนหน่อไม้ น่ะ นี่เนาะ นี่พี่น้องพอแกง หน่อไม้ก็อืด อืม
เนาะยามนี้มันอยาก เอาไปแม่ง
อยากแมงเนาะ
เสือสิ
เนี่ยพี่น้อง
เบิ่งก็ได้
นางหน่อไม้ นางหน่อไม้ก็ หน่อไม้ก็ตายนำพี่น้องก็น้อยๆน้อย
โอ้ ประมาณผักเนาะ แน่นะ
น้ำห้วยนี่ผัดบกเนาะสะ ได้สิ ขึ้นได้บาดนี้ นี่พี่น้อง ไม้เกาะมา ไม้ใหญ่ สอมน้ำไม้พี่น้อง นี่หลายเต๋อพ่อแกงพี่น้องเมื่อ เมื่อพี่น้องพ่อแกง ในมือเนาะพี่น้องพ่อแกง เมื่อแกงหน่อไม้ เก็บกระแยง ใส่แกงหน่อไม้
ไม่นอนเลย
ในหลายเต๋อพี่น้อง เมื่อ
มึงอนามัยก็เดียว
สวยเลย
ตาผู้หญิงได้
หอดเทือน นี่เนาะพี่น้องปอกแล้ว ต้มแกง ใส่หม้อต้มนี่เนาะพี่น้องแล้ว ได้ถ่ายภาพงามๆให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มที่เขามาเบิ่งมาส้มเนาะพี่น้องบ่สุขุสุคนแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงบ่ายๆพี่น้องมาปลูกมาพอกันคือเก่า กินฮอดคิดถึงบ่สุขุสุคน เพิ่งต้มพี่น้องเขากำลังไฟต้ม เนาะพี่น้องบ่มียานางเอาอัน มักอันใบมักถั่วหนกมาแทนมาใส่แทนตำ แทนยานาง เนาะพี่น้อง ตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง อืมบ่มีมือกล้องดอกพี่น้องนี่ตำข้าวเบื่อเองถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มพอๆกันตอน บ่ายๆพี่น้อง
แต่เธอต้ม
ตำแหลกเลยพี่น้อง
พูดแล้วเว้ยน้องเอ๊ะ
แกง
เขาแกงแล้วปลา
ให้มันจืดก่อนกำลังแกงพี่น้อง
เขาหู
ผดเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องไปกินน้ำกันบัดสุขทุกคน แกงหน่อไม้ชุ่ม มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดสุขทุกคน
แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องบัดสุขทุกคนกินข้าว เที่ยงบ่ายๆแกงหน่อไม้
รถมันเขาเย็นเบิดแน่ ยกมายายกันเขาเย็นนะจ้อย
กินข้าวน้ำกันเด้อบัดสุขทุกคน กินชุมลมชุมแกงหน่อไม้
คือกับไทยผัดกะเพรา
แกงหน่อไม้พี่น้องตอนบ่ายๆ แซ่บแซ่บตักตักอีกรอบสองพี่น้อง
แห้งเลยนะ ขายกัน
จำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งว่าส้ม
เจียวจนตาไหลใจหยั่ง
พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
แพทย์หมอเขาบ่ได้เกี่ยวเด้อ
เจียง
ไปไปหาเขา